สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันในคลิปแบบ Random นะจ๊ะกับหัวข้อที่ว่าอัปเดตความรู้สึกเขาคนนั้นนะคะ ช่วงนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อเรามาพร้อมแล้วไปดูกันเลยอ่ะก่อนอื่นแม่หมอขอดูความรู้สึกของคุณก่อนละกันนะคำใบ้นะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาตอนนี้หน่อยค่ะว่าเป็นประมาณไหนนะ ขอห้าใบจ้า ความรู้สึกของคุณนะคะ ดูความรู้สึกคุณก่อนนะ ที่มีต่อเขานะจ๊ะเป็นยังไง อัศวินถือเหรียญนะคะ ค่อนข้างหวงเนาะ อืม เหมือนคุณรอการติดต่อจากเขามาค่ะ คุณยังคงมีเขาทั้งใจแล้วก็ห่วงเขามาก แล้วก็แบบอยากกอดอยากเก็บเขาไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาทำอะไรบางอย่างให้คุณเสียใจ ไม่อาจจะหนึ่งไม่ชัดเจนกับคุณหรือสองคุณอาจจะรอการติดต่อจากเขาอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ คุณนั่นก็คือพร้อมพร้อมมากๆ พร้อมทั้งใจเลยที่จะเอ่อมอบความรู้สึกดีๆ มอบความรักดีๆ ให้แก่เขาอะไรเงี้ยแบบคุณพร้อมมากๆแต่เหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่ให้ความมั่นใจแก่คุณนะเออตอนนี้คุณคุณก็เลยเหมือนมีความรู้สึกที่แบบท้อท้อมากๆในความสัมพันธ์ที่ทำไมฉันถึงได้รู้สึกเหนื่อยจังเลยในความสัมพันธ์ที่ทำไมฉันถึงรู้สึกท้อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออคุณกำลังมีความรู้สึกแบบนี้กับเขาอยู่อ่ะทีนี้ไปดูนะคะแล้วเขารู้สึกยังไงต่อคุณคะอืม เหมือนกับว่าเขาทำให้คุณนะคะผิดหวังอะไรบางอย่างทำให้คุณท้อหรือเสียใจอะไรบางอย่างนะอ่ะทีนี้ไปดูต่อแล้วเขาอะคะรู้สึกอย่างไรต่อคุณ ขออีกห้าใบค่ะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรต่อคุณคะ อ่ะใบแรกนะคะ The Death ใบที่สองนะคะ The World อืมเหมือนเขาเองก็หนักอกหนักใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออเขา คือเอาจริงๆนะป้าถ้าถ้าลึกๆในใจเขาว่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ยนะคะอยากที่จะ แบบว่า ทำทำให้มันดีกว่านี้เหมือนกันนะเออเหมือนเขาอยากอยากจะทำให้ทุกอย่างดีกว่านี้เออเหมือนเขาก็แบบว่า ทำไมแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนเขารู้สึกกับคุณแค่เพื่อนอะไรแบบนี้มากกว่าเออเหมือนเขารู้สึกกับคุณแค่เพื่อนแล้วแต่เขาก็รู้ดีนะว่าที่ผ่านมาอะไรแบบนี้เราก็คือเหมือนกับว่าทำอะไรดีๆให้เขามาเยอะเหมือนกันเขาก็อยากจะตอบแทนคุณบ้างเหมือนกันแต่ว่าตอบแทนในรูปแบบของเขาอะคือ คือการตอบแทนของเขาอะไรเงี้ยมันมันอาจจะไม่โดนใจเรา มันอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการอ่ะ แต่เขาพร้อมที่เขาจะทำอะไรดีๆให้คุณอะไรแบบนี้ค่ะ อืม ประมาณนี้มากกว่า แม่หมอว่าเขา เขาเองก็รู้สึกดีนะที่มีคุณ เออ เขารู้สึกดีและเห็นค่าคุณมาก คุณคือแบบว่าคนดีๆ คือเพื่อนดีๆในชีวิตเขาอะไรแบบนี้คนหนึ่งเขารู้สึกดีกับคุณมาก แต่ว่าเขาอ่ะอาจจะไม่สามารถที่จะแบบทำได้ในในตามที่คุณต้องการอะไรเงี้ย อย่างเช่น ถ้าอย่างเช่นถ้าคุณอยากให้เขาเป็นแฟนอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่สามารถเป็นแฟนกับคุณได้ แต่เขาอ่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อคุณได้ แล้วเขาพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณต่างๆนานา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณต้องการอะไร หรือคุณอยากให้เขาช่วยเหลืออะไรเงี้ย เขาพร้อมที่จะช่วยคุณตลอด อืม เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้เท่านั้นเองค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ และนี่ก็คือความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณเป็นยังไงกันบ้างฟังแล้ว เอ่อ ใช่เรื่องของเราไหมนะคะ ถ้าใช่คอมเมนต์นะ ก็ไม่อินไม่ซีเรียสแล้วกัน มันเป็นพลังงานโดยรวมเนอะ ถ้าอยากให้แน่ใจนะคะ ว่าเป็นเรื่องราวของเราจริงก็ทักมาดูดวงนะคะ ทักมาดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ได้ อันนั้นก็จะคุณก็จะพบเจอคำตอบจริงๆที่เป็นของคุณนะคะ การดูแบบนี้ก็เป็นการดูแบบว่าพลังงานโดยรวมเนอะ Random เนอะ เป็นการดูแบบสุ่มก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรแบบนี้แล้วกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใดๆว่าเป็นเรื่องราวของเราแล้วกันนะ อ่าโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแล้วแหละอย่างที่บอกก็ทักมาแล้วกันนะคะนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย